พลอยหอวัง ย้อนบทเรียนรักสุดเจ็บนิสัยนี้ห้ามทำ เลิกกันง่ายกว่า ครองตัวเป็นสาวโสดมาพักใหญ่สำหรับนักแสดงสาวไซส์มินิ พลอยหอวัง หลังจากมีข่าวเลิกราอดีตแฟนหนุ่มรุ่นน้อง ทูสิราษฎร์ ที่เป็นกระแสดราม่าสนั่นโลกออนไลน์ ล่าสุดพลอยหอวังก็ได้เปิดใจในรายการจีบหนูหน่อย ซึ่งพลอยยอมรับว่าโสดมานานกว่า ห้า เดือนแล้ว พร้อมย้อนเล่าเรื่องราวความรักครั้งเก่า ทั้งเคยมีแฟนมาแค่ ห้าถึงหก คนเท่านั้น และที่คบเป็นแฟนนานสุด สี่ ปี และส่วนใหญ่เป็นคนในวงการเกือบหมด แถมเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วย ซึ่งปัจจุบันพลอยอายุ สามสิบเจ็ด ปี ทางนี้พิธีกรได้ถามพลอยว่าด้วยเรื่องบทเรียนความรักเรื่องไหนที่เจอแล้วเจ็บแล้วจำที่สุด พลอยบอกว่าจริงๆแล้วนิสัยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ความรักของแต่ละคนมันมีลิมิตไม่เหมือนกันด้วย ถ้าวันที่ไม่ได้รักกันแล้ว หรือมันไม่ได้อะไรกันแล้วอะ อย่าทำร้ายกันด้วยการไปมีคนอื่นเลย เลิกกันไปเลยดีกว่า